Great Wall Motors ได้เปิดตัว Haval H6 Generation ที่ สาม ที่บริษัทเคลมว่า มาพร้อมกับการสร้างนิยามและมาตรฐานใหม่ให้กับรถ เอส ยู วี อัจฉริยะ และเป็นรถยนต์รุ่นแรกที่ติดตั้ง LEMON แพลตฟอร์ม เทคโนโลยีใหม่ของ Great Wall Motors เพื่อส่งผ่านแนวคิดความปลอดภัย ความสะดวกสบาย และโครงสร้างประสิทธิภาพสูงแบบใหม่ รวมทั้งระบบการควบคุมรถอัจฉริยะ แต่ Haval ไม่ได้หยุดอยู่เพียงแค่นั้น เมื่อล่าสุดมีภาพ spy shot ของ H6 รุ่นใหม่ที่มีรายงานว่า มันคือ H6 PHEV หรือ H6 Plug-in Hybrid ที่จะมีการเปิดตัวตามกันมา และถือว่าเป็นรถยนต์ระบบไฮบริดรุ่นแรกของบริษัท เป็นการสร้างความมั่นใจให้กับลูกค้า ว่า Haval กำลังเดินไปในเส้นทางแห่งอนาคตที่ถูกต้อง เมื่อทุกค่ารถยนต์ต่างก็มุ่งไปในทิศทางของรถยนต์ไฟฟ้า ซึ่งรวมถึงรถยนต์ไฟฟ้าแบบผสมหรือไฮบริด จากภาพ spy shot จะพบว่า H6 PHEV ไม่ได้ถอดแบบมาจาก H6 Generation ใหม่ที่เพิ่งเปิดตัวไปเสียทีเดียว ที่ชัดเจนที่สุดก็คือแผงกระจังหน้าที่ใช้ลวดลายแตกต่างกัน คือ H6 โฉมใหม่รุ่นมาตรฐานจะเป็นลวดลายแบบตะข่าย แต่ของ H6 PHEV จะเป็นแบบซี่แนวนอน ในขณะที่ด้านหลังในส่วนของกรอบไฟท้ายดูจะไม่แตกต่างกันมากนัก ห้องโดยสารภายในแทบจะไม่แตกต่างไปจาก H6 รุ่นมาตรฐาน โดยมีการตกแต่งในแบบสีทูโทนดำขาว จอแสดงผลกลางเป็นแบบลอยตัวขนาดใหญ่ Haval H6 โฉมใหม่รุ่นมาตรฐาน มาพร้อมขุมพลังเทอร์โบ ความจุ หนึ่งจุดห้า และ สองจุดศูนย์ ลิตร ให้กำลังสูงสุด หนึ่งร้อยหกสิบเก้า และ สองร้อยยี่สิบสี่ แรงม้าตามลำดับ จับคู่กับเกียร์ Dual Clutch เจ็ด Speed ทั้งสองรุ่นเครื่องยนต์ โดย H6 ใหม่มีขนาดใหญ่กว่าเจเนอเรชันก่อนในทุกมิติ คือมีความยาว สี่พันหกร้อยห้าสิบสาม มิลลิเมตร กว้าง หนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบหก มิลลิเมตร และสูง หนึ่งพันเจ็ดร้อยสามสิบ มิลลิเมตร ระยะฐานล้ออยู่ที่ สองพันเจ็ดร้อยสามสิบแปด มิลลิเมตร Haval H6 เป็นรถ เอส ยู วี รุ่นที่ขายดีที่สุดในประเทศจีน ติดต่อกันยาวนานถึง แปดสิบหก เดือน โดยมีการทำตลาดในต่างประเทศด้วยเช่นกัน ซึ่งออสเตรเลียเป็นตลาดล่าสุดที่มีการยืนยันแล้วว่า Haval H6 โฉมใหม่จะเริ่มจำหน่ายในต้นปี สองพันยี่สิบเอ็ด ส่วนรุ่น PHEV จะต้องมีการยืนยันอีกครั้งหลังจากการเปิดตัว โดย Haval เองก็มีแผนงานในการแนะนำ H6 เวอร์ชันไฮบริดรุ่นอื่นๆ ตามมาอีกด้วย พบกับการเปิดตัวรถใหม่ในไทยและทั่วโลก กดปุ่มติดตามเลยตอนนี้ เพื่อไม่ให้พลาดข่าวสารสำคัญ